สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มี พัสดุมา2กล่องนะคะ ก็กล่องนี้ก็จะเป็นการ์ด นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อัลบั้มทราย Shopee นะคะของ enhypen เนาะ ก็คือเราสั่งไป1อัลบั้มนะคะ สั่งไปลุ้นเล่นๆเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาแกะลุ้นว่าเราจะได้ทรายช็อปเขาเรียกอะไรนะ การ์ดของ Shopee เป็นใครนะคะ แล้วก็ได้การ์ดอะไรในอัลบั้ม เดี๋ยวไปแกะกันเลยดีกว่า เราก็ จะแกะกล่องเล็กก่อนแล้วกันเนาะ ค่อยลุ้นทีเดียวนะคะ นี่นะคะ เขาห่ออลังการมาก เป็นการ์ดฮีซึง อัลบั้มแรกเลย น่ารักอ่ะทุกคนน้องน่ารักมาก เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เรามาแกะ สิ่งที่เราคอยกันดีกว่า มาถึงแบบ งงๆนะคะ มาถึงเร็วอยู่นะ การ์ดทราย Shopee น่าจะอยู่ แบบ ข้างหน้าเลยแหละ น่าจะแอบดูไม่ได้ น่าจะเห็นเลย เราอยากได้ฮีซึงทุกคน ฮีซึงมาหาแม่ได้ไหม มันไม่ใช่ฮีซึงแหละทุกคน มันไม่ใช่ฮีซึงเลยอะแล้วก็ไม่ใช่น้องเจคด้วย ใครอะ ใครอะทุกคน ซองฮุน น้องซองฮุน เฮ้ย ได้น้องซองฮุนแล้วก็ได้อัลบั้มเบอร์สีฟ้านะคะ เรียกชื่อเบอร์ไม่ถูกอีกแล้วนะคะ คือเบอร์สีฟ้านั่นเอง ได้ค่ะ Shopee นะคะ เป็น ซองฮุน เมนไม่รักอีกละจริงๆ ไม่รักสักกะวงเลย โอเคเรา มาลุ้นอัลบั้มดีกว่าว่าเราจะได้การ์ดใครนะคะ แต่บั้มสวยจริงนะคะ แบบเป็นแบบด้านๆกระดาษกระดาษเราคว่ำแล้วกันแล้วก็กด อันนี้ได้ โอ้ my god เราได้ฮีซึงแล้วค่ะ กี่ดังมา โอ้ไม่ไหวฮีซึงรักเรา มันมีอะไรบ้างนะ มันมีน้องแผ่นอันนี้ที่ได้ทุกคน อุ๊ย อ๋อ อันนี้คือ อันนี้ได้ทุกคน การ์ดได้ใคร มันมีอะไรนะ มีการ์ดสองใบใช่ไหม การ์ดสองใบ ชุบชุบ นี่คือสติกเกอร์ แผ่นซีดี อันนี้ก็ lyric book แล้วก็การ์ด อันนี้ เรามาดู ที่เป็นโฮโลแกรมก่อนหนึ่งสองสามปึ๊บ น้องนิกกี้ เราได้น้องนิกกี้นะคะ น่ารักมาก ต่อมา หนึ่งสองสามปึ๊บ ทุกคนน้องเจค ทุกคนน้องเจค สุดยอด คือเราอะซื้อฮีซึงไว้แล้วอันเนี้ย เราซื้อฮีซึงแล้วนะคะ ซื้อการ์ดไปแล้ว เราก็เลยอยากได้น้องเจคซึ่งน้องเจคก็มาหามาจริงๆ น้องเจคมาหาเราจริงๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเจคมากๆ photobook หนามาก โอ้เราชอบน้องเจคอันนี้มากเราต้องเป็นหน้าจอเลยนะ น่ารักจริงๆอะชอบ เฮ้ยหล่อมากคนอะไรหล่อได้ขนาดนี้นะ น้องจงวอน เดี๋ยวเราค่อยไปดู photobook ทีหลัง เราก็มาใส่ซองการ์ดให้น้องกัน นะคะทุกคน ไม่ใส่แฟ้ม น้องเจค เอามาใส่ในนี้ก่อนแล้วกันน้องเจค กับน้องนิกกี้ ใส่ไปก่อน น่ารักจัง แล้วก็ ฮีซึง อ้าว มันติด ฮีซึงกับอันนี้ก็ใส่ในนี้ ก็ ซองฮุนใส่ อยู่เป็นเพื่อนพี่ฮีซึงก่อน เขาห่อมาน่ารักมากเลยทุกคน เราไปแลกการ์ดมานะคะ เป็นการ์ด Shopee ที่เราเปิดได้ซองฮุนเมื่อต้นคลิปนะคะ เราก็เลยไปแลกเป็นฮีซึงมา เขาห่อมาน่ารักมากเลยอะ นี่ เฮ้ยฮีซึงหล่อมากเลยทุกคน หล่อมาก พัสดุแรกผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นพัสดุที่2เนาะก็ เป็นซองนะคะ เป็นการ์ดเหมือนเดิม เป็นการ์ดฮีซึงเหมือนเดิม แบบอยากเปลี่ยนคัตเตอร์มากตอนนี้คัตเตอร์ไม่คมเลย ทุกคนเป็นการ์ดฮีซึง DVD นะคะ หล่อมากทุกคน ชอบมากกับการฮีซึง DVD น้องสุดหล่อ โอเค มากล่องสุดท้ายกันดีกว่านะคะอันนี้จะไม่ใช่พัสดุของ enhypen แล้วนะคะ จะเป็นของ NCT เนาะก็เป็น Good Hello Future นะคะ เป็นบอลลูนเซตนะคะ แกะกล่องที่กล้องชอบสั่น เขาห่อมาดีมาก แบบคัตเตอร์อยากเปลี่ยนมากเลย คือมันไม่คมอะซะเลย กรรไกรดีกว่า ของแถมของทางร้านน่ารักมาก เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้เจโน่ไหม ซึ่งเรารู้สึกว่าเจโน่ไม่ได้มาหาจริงๆ จากการที่เคยเปิดหลายๆอย่างมาแล้วก็ไม่มีเจโน่เลยนะทุกคน โอ้โหยับใช่คราวนี้ได้เป็นน้องบอลลูนสีแดงนะคะ ครั้งที่เราเป็นสีเหลืองแต่เราไม่ได้ถ่ายลงเนาะ โอเค นี่คือซองทั้งหมดนะคะ การ์ดและโพลารอยด์เรามาดูโพลารอยด์ก่อน โพลารอยด์ หนึ่งสองสามปึ๊บ ได้อินจุนนะคะน้องอินจุน ทุกคนเราอยากได้เจโน่จริงๆนะเจโน่บอลลูนเซ็ตคือสิ่งที่ดีมาก หนึ่ง สองสามปึ๊บอ๋อได้น้องเฮชานค่ะ โอเคเจโน่ก็ยังไม่รักเหมือนเดิมนะคะเซตที่2แล้วที่เปิด เราก็ทำใจไว้แล้วแหละว่าเจโน่ต้องไม่มาหาแน่ๆเราก็ได้เป็นเฮชานมานะคะกับอินจุน โอเคค่ะเรามาใส่ซองกัน เราไม่ได้เรียกเจโน่นะเพราะว่าเคยเรียกแล้วก็ไม่มาก็เลยไม่เรียกพอไม่เรียกก็ไม่มาเหมือนเดิมก็คือ มันคืออยู่ที่ดวงเราแล้วแหละ <laughs> เจโน่ไม่รักนะ นี่ซึ่ง DVD ทุกคนดีมาก โอ้ย ไอ้ซึ่ง Shopee นะคะ น้องเฮชาน โอ๊ยโอ๊ย ทุกคนฮีซึงหุ่นน้ำเงินก็คือที่สุดในโลก <laughs> นี่เป็นแฝดหรือเปล่าแฝด3นะคะตอนนี้ แล้วก็ฮีซึง DVD ซึง DVD เราใส่ไว้ในนี้นะ สุดยอดเลยทุกคนหล่อมาก น้องเฮชานใส่ไว้ในนี้ เก็บเฮชานเจยอนโดยอง ไว้ในแฟ้มเดียวกัน น่ารักมาก ทุกคน เขาแถมข ขนมมาด้วยอ่ะของเป็น Shopee Pie นะคะ แล้วก็ เราสั่งเป็นการ์ดฮีซึงมานะคะ น่ารักมากเลยทุกคน ขอบคุณนะคะ แกะง่ายด้วยไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลย ว้าว นี่คือสิ่งที่เราซื้อมานะคะ เป็นฮีซึง การ์ด lucky draw ของอัลบั้มที่แล้วนะคะ อัลบั้มที่แล้ว นี่เลยทุกคน นี่คือใบที่เราอยากได้นะคะ แต่ว่าเขาขายคู่กันนะคะ เป็น lucky draw ทั้งคู่เลยใช่ไหม เป็นแบบคอนเซปต์ใช่ไหม กับเซลฟี่ การ์ดหนามาก แล้วก็เราอยากได้อีกใบหนึ่งนะคะ เป็น lucky draw ที่เป็นชู2นิ้วที่ เซลฟี่ชู2นิ้วอันนี้นะคะ แต่ว่ายังหาไม่ได้เลย หาได้แต่ อันนี้น่าจะของ Power Station ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม อีกอันนึงที่เราอยากได้คือของ Into You นะคะ ติดกันไม่ไหวเลย แฟ้มแจมสตูดิโอ เนี่ยทุกคนหล่อมากเลย อันนี้ก็ ใส่ยังไงวะ ใส่ไว้ตรงนี้ก่อน ค่อยหาที่ทางให้น้องใหม่ บ๊ายบายค่ะ